กราบสวัสดีคนที่อยู่นอกโลกและนอกอวกาศทุกท่านนะอยู่กับช่อง piethzrws นะครับโอเควันนี้ เรามาอยู่กับ เกม Line Rangers แล้วก็ Boss คิซากินะฮะเดี๋ยวเราเริ่มตีกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการที่เสียเวลานะ บอสนี้ก็ มาจาก Tokyo Revengers นะครับ นี่ก็เป็นการ collab ครั้งที่2นะ อันนี้ก็เอามาจาก Tokyo Revengers ภาค 3 นะครับ นี่คิซากินะครับ โอ้โหเป็นบอสที่ ดูธรรมดามากเลยนะฮะแต่ถ้าในเรื่องนี่ อย่างปวดเลยนะครับ คือเป็นบอสที่แบบ มันเป็นคนนะเนาะมันไม่ใช่แบบพวกแฟนตาซีอะไรนะครับมันก็ดูแบบ ไม่มี skill อะไรโดดเด่นนะก็เอาอิฐบล็อกมาขว้างนะครับ แล้วก็ใช้ปืนยิงปกตินะครับ ในเรื่องก็มีปืนนะยิงนะครับ แต่ไม่รู้นะอิฐบล็อกนี่เอามาจากไหนนะครับ โอเค อันนี้ทีมก็ ตีประมาณนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็ ไม่มี damage อีกแล้วโอ้โห ช่วงนี้หลังๆทีมไม่มี damage เลยนะครับ โอเคอาจจะทนแบบทีมไม่มี damage อาจจะความ มันหายไปหน่อยนะครับ เหมือนบอสนี้ก็จะไม่มีท่าป้องกันพิเศษนะครับ ไปต่อนะครับ ไม่มีท่าป้องกันนะฮะ บาง collabo อาจจะมีนะแต่ collabo Tokyo Revengers นี่ ไม่มีนะ อันนี้ขอเรียกว่า Tokyo Revengers 2แล้วกันนะครับ เพราะเป็นการ collab ครั้งที่2นะครับถึงจะเป็น ภาคที่3ก็เถอะ คือนี้มี stun นะ คือบอสอะ ใน raid บอสนะครับ มันจะมีความสามารถพิเศษนะฮะที่ ranger ที่มันแจกฟรีไม่มีนะ เช่นอันเนี้ย ranger พิเศษมันไม่มี stun นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นท่าป้องกันนะครับนี่ไงเป็นตัว โห เอ็นตัวไปข้างหลังนะน่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่นะเป็นท่า signature นะคล้ายๆท่าป้องกันนั่นแหละ เอ้ย collabo นี้มีแอนิเมชันนะครับ เหมือนเขาเรียกว่าท่าป้องกันนะครับ มีนะครับ ถือว่าดีนะครับ collabo นี้มีท่าป้องกันนะครับถึงมันไม่ใช่แบบเอามือแบบมาไขว้กันป้องกันแบบ ข้างหน้านะครับแต่เป็นการเอนตัวไปข้างหลังนะครับ คือแบบ มันก็ถือว่าเป็นท่าแบบไอแอนิเมชันป้องกันนะครับ นี่ collabo นี้มีนะครับ collabo ที่แล้วไม่มีนะครับคลิปที่แล้วไม่มีนะครับ เนี่ยครับมันเป็นบาง collabo นะครับมีนะครับ มันไม่ใช่แบบทุก collabo จะมีนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือท่ายืนตรงนะครับ ยืนตรงเนี่ยแหละป้องกันนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็น แบบ ป้องกันแบบการโจมตี damage นะครับลด damage อ่ะคล้ายๆบอสแบบ guild raid ปกตินะครับ บางอย่างเช่นฟินิกนะก็มีแบบ เอาปีกมาคุมตัวนะครับ แต่บอสนี้ก็ ตียากอยู่นะครับตียากอยู่ คือ ถ้าสมัยก่อนนะมันบอสไอกิวแบบ raid บอสอีเวนต์อย่างเงี้ย collabo นะ ตีง่ายมากนะ ในสมัยที่แบบเลมกับเอมิเลียยังไม่โดน nerf นะครับ คือ ตีได้จนเวล10เลยนะผมเนี่ย คือแบบโซโล่เลยนะตีได้ยังเวล10เลยตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับ คือ damage ครั้งนั้นหายไปเลยนะ หายไปเลยแบบเหมือน nerf damage นะ เพราะว่า ตอนนั้นมันยังมีแฝงคีอยู่นะครับ สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ เข้าบ้างแล้วเข้าบ้างแล้ว damage ยังโอเคยังเข้าบ้างนะ โอเค โอ้โห เรียบเลยนะตัว damage หายเรียบเลย เหลือแจ็คนะครับ แจ็คก็น่าทำอะไรไม่ได้นะ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับตาสุดท้ายนะครับ สำหรับบอส คิซากินะฮะจาก Tokyo Revengers 2นะฮะที่มา collab ภาคที่3ของ Tokyo Revengers ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่เล่น Roblox แล้วอยากสนับสนุนผม สามารถซื้อเสื้อใน Roblox ได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ร้านหรือลิงก์กลุ่มจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปหรือ description นะครับ